ผมสอบถามสาเหตุต่างๆเรื่องของการเกิด ดอกขาดไปแล้วครับงั้นผมขอเลือกหลักๆได้ไหมครับที่เป็นทำให้ดอกขาดครับ
อ๋อ เรื่องอะไรก็คือเข้ากันไม่ได้แล้วเลิกกัน
ทุกคลิปเลย
เอ้า มันเข้ากันไม่ได้ก็ต้องเลิกกันก็เหมือนกันดอกเนี่ยเข้ากับผู้ได้ก็ต้องเลิกกันขาดกันไปง่ายไหมน่ะเหมือนกันกับความรักกันแหละ ที่ลำโพงก็มีอุปกรณ์หลายอย่างเราต้องเรียนรู้อุปกรณ์ลำโพงก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า spider นี่ spider นี่ก็เรียกว่ากระดาษลำโพงอันนี้เรียกว่าวอย อันนี้วอยกลางวอยเบสอันนี้วอยแหลมเห็นไหมเนี่ย
ครับ
ส่วนลำโพงก็มีหลายแบบขาดก็มีหลายแบบขาดหนึ่งอาจจะเป็นขาดที่วอยก็เป็นไปได้วอยขาดเกิดจากวัดเกินอะไรพวกเนี้ยนี่วอยขาดสำคัญมากที่ลำโพงเห็นไหมมันก็มีหลายวอยเช่นเอาเรียกวอยก่อนเห็นไหมวอยเห็นไหม
ครับ
วอยเบสวอยกลางวอยแหลมเห็นไหมมี3รุ่น
ครับ
เห็นไหมลำโพงอ่ะ ไอ้ที่ขาดบ่อยๆก็คือนี่ไอ้ตัวเนี้ย มันขาดบ่อยเห็นไหมเพราะว่าเห็นไหมทองแดงมันน้อยนะกระท่อมเนี่ยนิดเดียวเองมันเลยขาดบ่อยกว่าเพื่อน
อ๋อมันบางกว่าเพื่อนใช่ไหมครับ
หลาย มันบางกว่าเพื่อนมันกินวัตต์น้อยกว่าเพื่อน แล้วมันก็รับน้ำหนักมากพอสมควรสำหรับตัวเนี้ยไม่หอนก็ไอ้นี่แหละไปก่อนเลยวิทไอ้เนี้ยตัวแรกไปก่อนเลยเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวสำคัญมาก
ครับ อืม
<laughs> เป็นตัวที่สำคัญมากเนี่ยที่ขาดบ่อยที่สุดหลายคนเจอแน่นอนเขาเรียกเสียงแหลมขาดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้วสำหรับใครที่ไม่หอนวิทวัฒน์เนี่ยไม่เหลือไปแน่นอนอันนี้เขาเรียกว่าวอยแหลม
ครับ อืม
ขาดเพราะว่า1ไม่หอนเห็นไหมล่ะ2เปิดปิดความถี่เปิดปิดความถี่คืออะไรแหลมก็คือเสียงแหลมนั่นก็ท่อม
ครับ
อย่างตัวเล็กวอยเล็กเนี้ยจะให้มันดังเสียงใหญ่มันก็ไม่ได้มันก็มีแหลมขนาดใหญ่อีกตัวหนึ่งเห็นไหมบนรถแห่พี่ยังมี mid high แล้วก็มีแหลมเล็กเพื่อชดเชยการขาดของมันการ
ครับ
boost EQ ละครั้งเราต้องรู้ว่า เสียงอะไรอยู่เสียงอะไรค่อยจะรู้ อันนี้คือแหลมเนี่ยนี่แหลมมันใช้ความถี่ตรงนี้นะก็ท่อมเนี่ยแหลมคือความถี่ตรงนี้ ห้าม boost มั่วเด็ดขาด
ครับ
คือ boost อ่ะ boost แค่พอฟังอย่างการซิปเราก็ boost ประมาณสัก10นี่ก็พอนี่ก็ซิปแล้วถ้าเลย boost ขึ้นอย่างเงี้ย มันดังขึ้นจริงนะแหลมนะกระท่อม
ครับ
แต่ดอกมันทำงานเยอะเกินไหมหลายความถี่เกินเนี่ยก็ทำให้วอยขาดได้นี่หนึ่งจุดที่สำคัญเลยล่ะ
อืม ครับ
สำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าทำไมแหลมชอบขาดคือบางคนก็ boost เยอะเปิดแรงเร่งจาก mix มาเยอะ ตัวนี้ก็รับบทหนักกินวัตต์ น้อยกว่าเพื่อนแต่ไฟมาเกินแล้วก็ขาดได้นี่นี่ของวอย
อ๋อ ครับ
จากวอยดีไปแล้วต่อมาเป็นวอยกลางกระท่อมนี่เขาเรียกว่าวอยเสียงกลางวอยเสียงกลางก็มีหลายแบบนะไม่ว่าจะเป็นวอย2นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว5นิ้วนี่วอยเสียงกลางอย่างนี้พี่สาธิตแค่ว่าเสียงกลางเฉยวอยเสียงกลางเฉย
ครับ
เสียงกลางเนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้กระท่อมนี่เสียงกลางอยู่ประมาณนี้เองนะไม่เยอะนะกระท่อมนี่เสียงกลางเนี่ยเอาข้าวแบบ basic 3ทางเนาะ นี่เสียงกลางก็อยู่ประมาณนี้ขนาดเสียงกลาง
ครับ
การ boost ทุกย่านส่งผลต่อเสียงทุกอย่าง ถ้าตู้เราไม่ได้พี่บอกเลยมีการ boost การขยับเยอะเยอะมากพอสมควรจุดที่เสี่ยงที่สุดที่ด้านเสียงกลางขาดก็คือประมาณพวกเนี่ย200เนี่ย110 200 300เนี่ยช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ กลางขาดหรือกระดาษขาดได้เยอะพอสมควรสำหรับตัวนี้นี่เป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญ
ครับ
สำหรับเสียงกลางต่อมาเสียงกลางแล้ววอยเสียงเบส นี่เห็นไหมเสียงเบสก็จะวอยใหญ่มากขึ้นกระท่อมเสียงเบสมันเป็นความถี่ต่ำและกินวัตต์เยอะมากพอสมควรตัวเนี้ยเสียงเบสมันก็อยู่ฝั่งนี้กระท่อมนี่เขาเรียกว่าวอยเสียงเบสอยู่ฝั่งนี้
อืม ครับ
นี่ การ boost ทุกครั้งก็ต้องดูให้ดีในการ boost อะ เบสอยู่ฝั่งนี้ boost ก็ boost เป็นความถี่กระท่อมอย่า boost เยอะ 6.3 เนี่ยต้องการความเป็นแข็งก็ 6.3 เฮิรตซ์ก็จะดีไม่ใช่ว่าเร่ง boost อย่างเงี้ยลำโพงก็ทำงานหนักก็ขาดได้เนี่ยสำหรับ
อืมครับ
ตรงนี้ในการทำ EQ ของลำโพงก็จะประมาณนี้อย่าสับสนเราต้องเข้าใจได้ว่าเบสกลางแหลมเห็นไหมนี่ ต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้
ก็คือ EQ จะมีผลต่อดอกเยอะใช่ไหมครับ
มีต่อดอกเยอะยิ่ง EQ เงี้ยสมมติว่า EQ แบบเนี้ย EQ เนี่ยเป็นตัวผ่านนะครับสมมติว่าเรา boost เบสอย่างเงี้ย boost เบสขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
ใน EQ นะไม่ใช่ว่าแค่ดอกเบสและความถี่ตรงนี้นะ กลางก็รับด้วย
อ๋อ
แหลมก็รับด้วย
ครับ
เพราะว่า EQ อ่ะ มันเป็นจุดผ่านเสไม่ใช่ตัวตัดความถี่ตัดความถี่คือ cross EQ คือศูนย์รวมการผ่านของความถี่
ครับ
จาก mix มาเข้า EQ ใช่ไหมล่ะ EQ ก็ไปหา
ครับ
cross เนี่ยเห็นไหมเวลาเรา boost เบส boost อะไรขึ้นอันนี้ก็ทำงานด้วย ถึงแม้ cross เราจะตัดแค่นี้ก็ช่าง
ครับ
แต่สัญญาณที่ไปมันไปแบบ boost ตรงนี้ไปเข้า cross น่ะ
อ๋อ
มันก็เลยให้เสียงกลางมาหนักด้วยพอ boost เบส boost อะไรเห็นไหมล่ะ boost กลางขึ้นไม่ใช่ว่าดังแค่กลางนะกระท่อม นี่แหลมอันนี้ก็ทำงานด้วยมันก็ดังกลางก็อีกทำไมมันขาด การ boost เราต้องเข้าใจว่าลำโพงย่านนี้อยู่ย่านนี้นะครับย่านนี้ย่านนี้นะครับเนี่ยย่านนี้ย่านนี้ครับเนี่ยประมาณเนี้ย
ครับ
ของ EQ ประมาณนี้แล้วก็ต่อมาทางด้านกระดาษ
อ๋อ
นี่เขาเรียกว่ากระดาษลำโพงกระดาษลำโพงก็มี2ส่วน spider กับกระดาษ spider ก็ ลำโพงใหม่ๆมันก็โอเคเสียงดีนะกระท่อมเนี่ย
ครับ
พอลำโพงเก่าปุ๊บเนี่ยเช่นเบสเนี่ยถ้าลำโพงเก่าปุ๊บเนี่ยมันก็จะหย่อนมันก็จะหย่อน หย่อนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นมันไม่แน่น มือ mix ก็อะไรล่ะมันไม่แน่นครับก็ต้องไป boost เบสให้แข็งขึ้นทีนี้ลำโพงทำงานหนักก็ทำให้ว่าตัวนี้ขาดได้นี่ก็มีส่วนเหมือนกันส่วนเหมือนกันไม่ว่าเป็นทางด้านกระดาษนี่เขาเรียกว่ากระดาษลำโพงเนี่ยกระดาษลำโพง
อ๋อ
ถ้าเปิดปิดความถี่หรือโดนน้ำเนี่ยส่วนมากสังเกตตรงคอชอบขาดเพราะว่ามีการ boost พวก 200-300 เฮิร์ตซ์ขึ้น
ครับ
เนี่ยนี่ส่วนสำคัญเลย ถ้า boost ปุ๊บลำโพงก็เด้งผิดจังหวะจากเปิดเสียงกลางอยู่ธรรมดาเงี้ยกระท่อมพอเรา boost 200-300ปุ๊บตี snare ก็ปึ๊กปึ๊กไปเงี้ยกระท่อมแล้วก็ทำให้เสียงกลางมันขาดได้นี่หนึ่งส่วนที่ควรระวังเหมือนกันกระท่อมในการปรับ
อ๋อ ครับ
mix ปรับอะไรทีนี้ต่อมาขาดอะไรอีกวัตต์เกินกับเปิดปิดความถี่นี่ก็มีส่วนมาก
ครับ
สังเกตดูที่วอยได้เราไม่สามารถไปเถียงกับช่างได้นะสมมติว่าวัตต์เกินคือหรือ power วัตต์เกินข้อดีคือได้ความแรงของเสียงมากขึ้นแต่ข้อเสียคือคนเปิดต้องรู้ limit ของตัวเองก็ได้
ครับ
ถ้าวัตต์เกินวอยจะดำทั้งหมดเลยเนี่ยทองแดงจะดำทั้งหมดเลย
ทำไมถึงดำครับ
จะ มันก็ วัตต์ power สูงเกิดจากความร้อนไงพี่เคยเอาวอยให้ดูในคลิปหนึ่งเคยทำอยู่คลิปเนี้ยเกิดความร้อนวอยจะดำทั้งหมดเลยเนี่ยดำทั้งหมดเพราะวัตต์เกิน
อ๋อ ครับครับ ครับ
แล้วมันเกิดความร้อนวัตต์เกินเนี่ยเร่งไม่มีสุดยิ่งเร่งยิ่งดังเร่งดังเนี่ยนี่สำคัญมากคนต้องรู้ limit เครื่องนั่นคือวัตต์ power เกิน
ครับ
นี่อีกขาดอีกหนึ่งอย่างก็คืออันนี้กระจุยกระจายหมดเลยกระจุยกระจายหมด เกิดจากลำโพงทำงานผิดความถี่เช่นการ boost EQ มาเนี่ยลำโพงที่เสียงกลางทำเสียงกลางอัตโนมัติโดย boost EQ ผิดมันทำงานเบสอัตโนมัติมันก็ทำให้มันทำงานผิดความถี่แล้วก็ วอยนี่ก็กระจุกกระจายหมดเลยวอยเนี่ยทองแดงอะไรออกทั้งหมด
ครับ
นั่นแหละคือลำโพงคือการเปิดปิดความถี่เนี่ยแหละเนี่ยเรียนลำโพงอันนี้แค่ basic แต่กระท่อมยังมีอะไรมากมายมากกว่านั้นทางด้านเรื่องลำโพงด้านเรื่อง
อืม
EQ ครับก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เอามาฝากสำหรับใครที่มือใหม่หัดเล่นเครื่องเสียงสำหรับน้องกระท่อม ไม่เคยจำครับนี่ไม่เคยจำไม่เคยเรียนรู้อะไรเลย อะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยขนาดถ่ายคลิปกับผมอย่างนี้ครับผม FC ถือว่าเก่งมากสำหรับทุกคนที่เรียนรู้แต่น้องกระท่อมเสียดายโอกาสมากครับผมครับชีวิตเขาคือเติบโตจากความรักแล้วก็ ต้มกระท่อม